ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ หลายท่านที่ติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ก็จะจำนะบทกลอนที่เราจะขึ้นต้นทุกครั้งเวลาที่เราจะทำการพยากรณ์ทำไมเราถึงเลือกใช้บทกลอนขึ้นมาเป็นบทนำนะคะ เพราะว่าบทกลอนบทนี้เนี่ยนะคะ Chuda เองก็ได้จดจำมาตั้งแต่ในช่วงที่เข้าไปศึกษาในวิชาโหราศาสตร์ ต้องบอกก่อนว่าวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่มีเสน่ห์ค่ะ ซึ่งเราเองเนี่ยนะเมื่อมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาในความเป็นวิชานี้เนี่ยก็จะพบถึงความมีเสน่ห์ของศาสตร์วิชานี้ เขาสามารถที่จะร่วงรู้อดีตปัจจุบันแล้วสามารถที่จะพยากรณ์อนาคตได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มุ่งเน้นให้ทุกคนมาเชื่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงชะตานะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยดวงชะตามันก็เป็นเรื่องราวของชีวิตของแต่ละบุคคลนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีพศเดียวกันหรือนักษัตรเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าดวงชะตาของแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกัน สมมุติเรื่องราวชีวิตของมนุษย์ว่าทุกคนถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับแผนที่เฉพาะตัวนะแผนที่แผนนี้เนี่ยจะเป็นของเราไปชั่วชีวิตตราบที่เรายังมีลมหายใจ แผนที่แผนนี้นะคะก็จะเป็นช่องทางเป็นแผนที่ที่ทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตให้ถูก เรียกว่าล่องทางของชีวิตของตัวเรา ซึ่งทุกคนมีแผนที่ที่เราติดตัวกันมา เพียงแต่ว่าจะมีใครนะคะล่วงรู้ว่าแผนที่ที่คุณถืออยู่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังบ่งบอกให้ชีวิตเราไปในทิศทางใด ถ้าเราปรับตัวหรือใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับแผนที่มันก็ทำให้เราเองเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต มีโอกาสที่จะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย หรือเป็นคนที่จะมีความสุขนะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะมีทรัพย์สมบัตินะที่เราจะแสวงหา เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนที่แต่ละบุคคลย่อมไม่เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลสามารถที่จะล่วงรู้ได้ไหมคะว่าแผนที่ที่เราถือมานี้มันกำลังบอกเส้นทางของตัวเราว่าเรากำลังจะไปในทิศทางใด นักพยากรณ์ที่มีความรู้มีประสบการณ์นะคะ เขาก็สามารถที่จะชี้แนะแนวทางหนทางในการที่จะดำเนินชีวิตของตัวเราอะค่ะ เขาทำได้แค่การชี้แนะนะว่าเราควรจะไปในทิศทางใด ส่วนเราผู้ใช้ชีวิตหรือผู้ขับเคลื่อนชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเป็นผู้ดำเนินชีวิตเดินไปตามเส้นทางนั้น โดยที่เราเองมีแผนที่มีนะ แผนชีวิตเนี่ยที่จะเป็นตัว guideline ว่าเราควรจะไปทิศทางใด หลายครั้งเราจะเห็นนะคะว่าชีวิตของคนหลายๆคนก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเขาเกิดมาในครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์มีบิดามารดาที่เกื้อหนุนมีวงศาคณาญาติที่คอยสนับสนุนมีทรัพย์สินนะมีคลังความรู้มีเขาเรียกว่าสิ่งต่างๆที่พร้อมที่จะ support บุคคลคนนั้นให้ประสบความสำเร็จให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ว่าจะอยู่ในระดับใดเราก็ถือว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยนะคะก็เรียกว่ามีบุญ นะมีสิ่งที่เขาสะสมสร้างไว้แล้วณปัจจุบันนี้สิ่งเหล่านี้ก็มาเกื้อหนุนในเรื่องราวของดวงชะตาของตัวเขา เขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่เราจะเห็นว่าบางคนเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความเก่งนะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามนะเป็นคนที่มีความขยันแต่ทำไมกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานทำอะไรก็มักที่จะมีอุปสรรคต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองกันง่ายๆคิดแบบว่าไม่ต้องใช้ตรรกะอะไรมากมายเราก็ต้องบอกว่าความเก่งต้องบวกความเฮงความเก่งต้องบวกบุญที่เราสะสมสิ่งที่เราสร้างมา บางท่านก็มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเป็นคนที่มีความเพียรพยายามเป็นคนที่มีความมุมานะแต่เราก็ต้องยอมรับค่ะว่าบางครั้งดวงของเรามันไม่ถึงจุดที่จะสุขสบายหรือไม่ถึงจุดที่จะมีคนเข้ามา support ดวงชะตาของเราบางครั้งอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากกว่าคนอื่นๆ บางครั้งเราอาจจะมีความคิดอยู่ในใจว่าบางครั้งดวงของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นๆเราเลยจะมาทำคลิปอ่านดาวเล่าดวงค่ะว่าดวงชะตาของคนที่จะประสบความสำเร็จดวงที่จะมีความโดดเด่นดวงที่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศสิ่งเหล่านี้มันต้องมาจากพื้นชะตาดวงเดิมนะสิ่งที่เรานำติดตัวมาซึ่งแต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะ ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคนที่มีความสนใจโหราศาสตร์ฝึกการอ่านดวงชะตาก็จะทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่าพยากรณ์ดวงชะตาของตัวเราเองรู้ทิศทางของดวงชะตาว่าเราควรจะไปในทิศทางใด สิ่งที่เราพูดถึงนี้นะคะตามหลักของโหราศาสตร์เราจะเรียกกันว่าดาวมาตรฐาน10ดวงซึ่งดาวมาตรฐานนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกทิศทางของความเป็นไปกับดวงชะตาไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดในราศีใดลัคนาใดก็จะต้องขึ้นต้นด้วยดวงมาตรฐานทั้ง10ดวงนี้ค่ะ ซึ่งดวงมาตรฐานนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจของโหราศาสตร์นะคะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยหรือจะมีศาสตร์แขนงต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายแต่หลักของดาวมาตรฐานนี้ก็ยังต้องเป็นพื้นฐานหลักสำหรับผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ถ้าอ่านดาวมาตรฐานได้ก็สามารถที่จะร่วงรู้ดวงชะตาของตัวเรา ตำแหน่งดาวมาตรฐานนะคะดวงแรกก็คือดวงเกษตร ซึ่งจะมีความสำคัญในการศึกษาวิชาโหราศาสตร์ เพราะดวงเกษตรเนี่ยจะเป็นดวงพื้นฐานของทุกๆราศีหรือทุกๆลัคนาค่ะ ตามรูปที่เราเห็นก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเกษตรในราศีสิงห์ ดาวจันทร์เป็นเกษตรในราศีกรกฎ ดาวอังคารเป็นเกษตรในราศีเมษและราศีพิจิก ดาวพุธเป็นเกษตรในราศีมิถุนและราศีกัน ดาวพฤหัสเป็นเกษตรในราศีธนูและราศีมีน ดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภและราศีตุล ดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศีมังกร พระราหูเป็นเกษตรในราศีกุม ความหมายของดาวเกษตรเมื่อดาวอาทิตย์เป็นเกษตรอยู่ในราศีสิงห์จะทำให้เจ้าชะตาจะรูปสวยรวยทรัพย์ มีชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นที่เกรงขามของคนทั่วไป จะมีอำนาจชนะศัตรู จะเป็นคนที่ถือตัวไม่ก้มหัวให้ใครง่ายๆ และจะมีความเป็นตัวตนสูง กลุ่มคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตร ก็มักที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความสำคัญเป็นหัวหน้า ดาวจันทร์เป็นเกษตรในราศีกรกฎ เป็นที่เคารพของคนทั่วไป มักจะได้ดี จะเป็นใหญ่เป็นโต จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีกริยามารยาทที่เรียบร้อย ชอบรับประทานอาหารชั้นดี ชอบฉกฉวยโอกาส ดาวอังคารเป็นเกษตรในราศีเมษและราศีพิจิก จะเป็นคนที่มีความรู้หลากหลาย มียศถาบรรดาศักดิ์ มีเรือกสวนไร่นา จะเป็นทหารหรือพ่อค้าก็จะดี ตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนที่มีความกล้าแข็งขยัน ชอบวางอำนาจ โทสะโมโหร้าย ใจร้อน จะมีความขยันขันแข็ง มีความตั้งใจแน่วแน่ต่อการงาน ดาวพุธเป็นเกษตรในราศีมิถุนและราศีกัน มีความเฉลียวฉลาดมาก มีไหวพริบปฏิภาณดี ช่างพูด ช่างคุย ช่างเจรจา สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม จะทำอะไรด้วยความรอบคอบ มีสติปัญญาดี มักจะเป็นนักคิดนักเขียนหรือนักประชาสัมพันธ์ รู้การรู้งานดี มีทรัพย์มาก เข้ากับคนได้ทุกชั้น มีไหวพริบปฏิภาณ เหมาะแก่การเป็นนักการทูต ดาวพฤหัสเป็นเกษตรในราศีมีนและราศีธนู รักความยุติธรรม สนใจเอาใจใส่หาความรู้ ประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มีสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณดี มีความเจริญก้าวหน้า มักจะเป็นใหญ่กว่าคนทั่วไป มีทรัพย์สมบัติมาก ขยันเรียน รักความสงบ มีศีลธรรมสูง โชคลาภมักจะมีเกิดขึ้นอยู่เนืองๆ ความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ ดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภและราศีตุล จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีทรัพย์สินเงินทองมาก จะมีข้าวของอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่ช่างสำราญ ชอบหาความสุขใส่ตน มักจะเป็นกวีชั้นเอก เป็นศิลปินนักแสดง รักความสวยความงาม รักความสงบ ชอบความบันเทิง ชีวิตมีความสุขดี รักศิลปะ ดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศีมังกร จะเป็นคนที่กล้าหาญเข้มแข็งเด็ดขาด จะมีเงินทองมาก ชอบสะสมทรัพย์สมบัติ มีภาระในการปกครอง ชอบทำเรือกสวนไร่นา จะเป็นนักบริหารชั้นยอด มีศีลธรรมหนักแน่น อดทน มีความมุมานะ ความพยายาม จะมีหลักฐานมั่นคงดี มีทรัพย์สินที่ดิน พระราหูเป็นเกษตรในราศีกุม จะเป็นผู้ที่มีลาภมาก ช่างสะสม คบคนได้ทุกระดับชั้นทุกสังคม จะมีเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตา จะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีลาภผลมาก นี่ก็คือนิยามความหมายของดวงเกษตรของตำแหน่งดาวแต่ละดวงที่จะส่งผลกับดวงชะตาของตัวท่านค่ะ ถ้าในพื้นชะตาดวงเดิมของท่านใดมีดาวที่อยู่ในตำแหน่งของดวงเกษตรมาก ก็จะพยากรณ์ได้ว่าดวงชะตาของผู้นั้นจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติ มีความอุดมสมบูรณ์ มีชื่อเสียงเกียรติยศ จะทำอะไรก็มักที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าในพื้นชะตาดวงเดิมของท่านใด ดาวไม่ได้ตำแหน่งของความเป็นดวงเกษตร ชีวิตก็อาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคสิ่งต่างๆสำหรับดวงชะตาท่านใดที่มีตำแหน่งของตัวดวงดาวตรงข้ามกับดวงเกษตร เราเรียกดวงนี้ว่าดวงประค่ะ ประก็คือความไม่แน่นอน ความไม่มั่นคงนะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมา ก็อาจจะมาเป็นช่วงๆ ก็จะให้ผลตรงข้ามกับดวงเกษตรค่ะ